ต้นไม้นี่แบบมันยังกับงูเลื้อยเลยนะดูเหมือนงูเลยดู ดูครับเนี่ยนะ เหมือนงูเลื้อยขึ้นต้นไม้นะครับดูดูดูโหเริ่มเทิมเลยครับใหญ่มากเลย ดูครับดูกระท่อมครับ อยู่กลางป่าครับกระท่อมกลางป่า ว้าว นี่ครับผมเห็น กระท่อมหลังหนึ่งครับอยู่ข้างในป่านู้นนะครับโอ้โหลึกลับมากเลยนะ ดูบรรยากาศนะครับดูต้นไม้แต่ละต้นดิ คือกระท่อมหลังเนี้ยดูมันบรรยากาศมันวังเวงมากเลยครับเราไม่รู้ว่าเขามาสร้างทำไมในป่าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปพิสูจน์นะครับ ว่ามันเป็นกระท่อมอะไรนะครับ ดูเขาสร้างไว้ทำไมนะครับดูบรรยากาศโอ้โห เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นไม้นี่แบบมันยังกับงูเลื้อยเลยนะดูเหมือนงูเลยดู ดูครับเนี่ยนะ สังเกตดูครับ ใหญ่มากนะเนี่ย มันเหมือนงูเลื้อยเขาเนี่ยครับ เหมือนงูเลื้อยขึ้นต้นไม้นะครับดูดูดูโหเริ่มเทิมเลยครับใหญ่มากเลย โอ้โห my god ว้าว เดี๋ยวจะดูให้จับให้ดูนะครับว่าใหญ่ขนาดไหนนะ นี่ครับ โอ้โหยังใหญ่เลยอะ เดี๋ยวไปดูกระท่อมข้างในนะครับ ดูกระท่อมนี่เขาสร้างไว้ทำไมผมก็สงสัยเหมือนกันนะ รีบผ่านมาเห็นเข้าโดยบังเอิญนะครับ ดูทางเข้าเนี่ย เขาสร้างไว้ทำไมในป่านะครับดูลึกลับมากเลยนะ โอ้บรรยากาศโดยโดยทั่วๆไปก็วังเวงมากนะนี่ขนาดกลางวันนะ กลางวันยังวังเวงขนาดนี้ แล้วกลางคืนจะขนาดไหนเนี่ย โอ้โห ดูครับดูกระท่อมครับ อยู่กลางป่าครับกระท่อมกลางป่า ว้าว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาว่าเขาสร้างไว้ทำไมครับเนี่ยกระท่อมหลังนี้ครับ อยู่กลางป่านะครับ ดูบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับโอ้โหวังเวงมากเลย อือหือ ต้นไม้ครับนู่นนะ บรรยากาศวังเวงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเข้าไปสำรวจใกล้ๆนะครับ ไปดูกระท่อมใกล้ๆนะครับ โอ้ ดูข้างในครับดูข้างใน กลิ่นไม้ยังหอมหอมอยู่เลยเนี่ยเนี่ยครับ เขาเอาไม้ไผ่มาปูใหม่ๆครับเนี่ยไม้ไผ่ยังเขียวๆอยู่เลยนะ เขียวครับยังกลิ่นไม้ไผ่ยังหอมอยู่เลยอ่ะ นี่ครับเนี่ยรอย ไม้ไผ่สดๆร้อนๆเนี่ยนะ ใหม่ๆเลยนะครับมาปูเนี่ย ไม้ไผ่ปูพื้นเนี่ย อันนี้เป็นที่นั่งกินข้าวนะครับ ที่นั่งกินข้าวนี่ก็ เพิ่งเพิ่งจะปูไม้ไผ่สดๆเหมือนกันนะครับสดๆร้อนๆนะ กลิ่นน้ำหอมอยู่เลยอะไม้ไผ่ ผมก็ไม่รู้ว่าเขามาสร้างไว้ทำไมนะครับกระท่อมตรงนี้ในป่าเนี่ยครับ บรรยากาศวังเวงมากเลย ข้างหลัง มีกองไฟด้วยครับ กองไฟยังมีควันอยู่เลยอ่ะ ดูดิ ควันยังขึ้นอยู่เลยครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับด้านหลังกระท่อมนะครับป่าเท่านั้นเลยนะป่าทึบหมดเลย เป็นป่าใหญ่ครับ นี่ขณะกลางวันนะครับบรรยากาศยังวังเวงขนาดนี้ครับนะ ดูท่อนไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่สดๆเลยครับเนี่ย สดๆเลย แล้วก็มีแปลง เอาขึ้นแปลงไว้เหมือนจะปลูกอะไรสักอย่างนะครับ ขึ้นเป็นแปลงไว้นะ เหมือนกำลังจะปลูกอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยดูดิ บรรยากาศวิเวกมาก เหมาะสำหรับพระธุดงค์นะครับ ถ้าเป็นพระธุดงค์ที่เดินทางผ่านมาทางนี้แล้วก็มาแวะจำวัดนะครับ แวะพักแวะแวะจำวัดเนี่ยผมว่าเหมาะมากเลยเนี่ย เหมาะมากนะครับเหมาะสำหรับพระธุดงค์ ที่ต้องการความวิเวกวังเวงนะครับ กลางวันก็ไม่ค่อยวิเวกเท่าไหร่ครับมันอยู่ใกล้ถนนเนาะ ก็จะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่ ถ้ากลางคืนน่าจะเงียบมากเลยกลางคืนนะ